สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เต่าน้อยคอยตรงนี้ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆ จึงสำคัญ ผมคือเพื่อนข้างๆ ของคุณ ที่จะมานั่งเล่าเรื่องราวและแบ่งปันสิ่งเล็กๆ ให้หัวใจของคุณได้พัก และอาจได้แรงบันดาลใจกลับไป ในตอนที่แล้ว เราพูดกันถึงการฟังเสียงหัวใจ ว่าทำไมมันถึงสำคัญกว่าความคิดที่วุ่นวาย แล้ววันนี้ผมอยากชวนคุณเดินทางต่อไปอีกก้าวในเส้นทางที่เรียกว่าการค้นหาตัวตน Journey to Self Discovery คุณกำลังใช้ชีวิตตามความต้องการแท้จริงของตัวเอง หรือเพียงแค่เดินไปบนเส้นทางที่โลกภายนอกกำหนดไว้ ถ้าพร้อมแล้ว มานั่งพักใจและออกเดินทางไปด้วยกันครับ
เวลาที่เราลองหยุดคิดดีๆ จะพบว่าหลายสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้มาจากความต้องการแท้จริงของเรา แต่เป็นเพราะโลกภายนอกคาดหวังให้เป็นแบบนั้น สิ่งที่โลกคาดหวังมักเต็มไปด้วยมาตรฐานและเสียงจากคนอื่น เช่น คุณควรเรียนคณะนี้เพราะมันมีอนาคต คุณควรทำงานแบบนี้เพราะเงินเดือนดี คุณควรใช้ชีวิตแบบนี้ เพราะสังคมจะมองว่าประสบความสำเร็จ มันคือกรอบที่ถูกสร้างขึ้นมา ให้เราพยายามใส่ตัวเองเข้าไป แม้หลายครั้งเราจะอึดอัด แต่เราก็ยังเดินตาม เพราะกลัวผิดแปลกจากคนอื่น ในขณะที่สิ่งที่ใจเราต้องการจริง ๆ กลับเรียบง่ายและซื่อสัตย์กว่านั้น มันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบในสายตาใคร ไม่ได้ต้องการคำยอมรับจากโลก แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวาเวลาลงมือทำ อาจเป็นงานที่รายได้ไม่มาก แต่ทำแล้วหัวใจพองโต อาจเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดูสมบูรณ์แบบ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความจริงใจ ความแตกต่างสำคัญคือ สิ่งที่โลกคาดหวังมักให้ความมั่นคงจากภายนอก แต่สิ่งที่ใจต้องการจะให้ความสงบจากภายใน เมื่อเรากล้าถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมาว่า จริง ๆ แล้วฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหน เราจะเริ่มเห็นความต่างชัดขึ้น และเมื่อไหร่ที่เราเลือกเดินตามหัวใจ แม้เส้นทางนั้นอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือเส้นทางที่เป็นของเราจริง ๆ
คำถามสำคัญที่หลายคนอาจสงสัยก็คือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ มันคือการใช้ชีวิตตามหัวใจจริง ๆ หรือแค่กำลังเดินตามกระแสภายนอก สัญญาณแรกคือ ความรู้สึกเบิกบานเมื่อได้ทำสิ่งนั้น แม้จะเหนื่อย แต่ก็รู้สึกอยากทำต่อไป รู้สึกว่ามันเติมพลังมากกว่าดูดพลังออกไป ตรงกันข้าม ถ้าเป็นสิ่งที่ฝืนใจ แม้เพิ่งเริ่มทำก็รู้สึกอึดอัด หมดแรงหรืออยากหลีกหนี สัญญาณที่สองคือ ความสอดคล้องระหว่างสิ่งที่คิด สิ่งที่พูด และสิ่งที่ทำ ถ้าคุณใช้ชีวิตตามหัวใจ คุณจะไม่ต้องแกล้งเป็นใคร ไม่ต้องใส่หน้ากากเพื่อเอาใจใคร ทุกการกระทำของคุณจะเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติและซื่อสัตย์กับความรู้สึกภายใน สัญญาณที่ 3 คือ ความสงบลึกๆในใจ ต่อให้เส้นทางนั้นจะไม่ง่าย อาจเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่คุณจะรู้สึกมั่นคงอย่างบอกไม่ถูก เหมือนมีเสียงเล็กๆ คอยบอกว่า นี่แหละ ทางของฉัน ความสงบนี้ไม่ใช่การปราศจากปัญหา แต่เป็นความมั่นใจว่าแม้มีปัญหา คุณก็ยังเลือกเส้นทางนี้อยู่ดี ท้ายที่สุด การใช้ชีวิตตามหัวใจคือการซื่อสัตย์กับความรู้สึกแท้จริงของตัวเอง และถ้าคุณยังไม่มั่นใจ ลองถามตัวเองง่าย ๆว่า ถ้าไม่ต้องกลัวใครผิดหวัง ฉันจะเลือกอะไร คำตอบที่โผล่มาในวินาทีนั้น มักคือเสียงหัวใจที่แท้จริงของคุณ
หนึ่งในวิธีง่ายที่สุดในการค้นหาตัวตน และฟังเสียงหัวใจของเรา คือการทำแบบฝึกหัด list สิ่งที่ทำแล้วใจเบิกบาน เริ่มจากการหามุมสงบสัก10 นาที เอากระดาษหนึ่งใบ หรือสมุดบันทึกมา แล้วลองเขียนคำตอบลงไป โดยไม่ต้องคิดเยอะ แค่ตอบตรงๆจากใจว่า อะไรคือสิ่งเล็กๆ ที่ทำแล้วคุณยิ้มออกมาเอง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วที่สุดตอนไหน อะไรที่ทำแล้วคุณรู้สึกมีพลัง แม้จะเหนื่อยกาย บางคนอาจเขียนว่า การได้อยู่กับธรรมชาติ การฟังเพลงโปรด หรือการได้ทำอาหารให้คนที่รัก สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่ถ้าคุณทำแล้วหัวใจรู้สึกพองโต แสดงว่านั่นคือร่องรอยของสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนของคุณ เมื่อคุณเขียน list ออกมาแล้ว ให้ลองสังเกตว่ามีสิ่งไหนที่คุณทำอยู่บ่อยๆ หรือสิ่งไหนที่คุณเผลอละเลยไปนานแล้ว การทบทวน list นี้แต่ช่วยให้คุณเห็นชัดขึ้นว่า เส้นทางแบบไหนคือสิ่งที่หัวใจคุณเรียกร้องจริง ๆ ความลับเล็กๆ คือ การฟังหัวใจไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เสมอไป แต่มันเริ่มจากการซื่อสัตย์กับความสุขเล็กๆ ที่อยู่ในแต่ละวัน การ list สิ่งที่ทำแล้วใจเบิกบาน จึงเป็นเหมือนเข็มทิศชี้ทางให้คุณกลับมาหาตัวเองทีละก้าว
และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้เดินทางมาด้วยกันในวันนี้ เรื่องของการค้นหาตัวตน Journey to Self Discovery เราได้เห็นแล้วว่าความต่างระหว่างสิ่งที่โลกคาดหวัง กับสิ่งที่ใจเราต้องการจริง ๆ มันชัดเจนแค่ไหน เราได้รู้วิธีสังเกตว่าเรากำลังใช้ชีวิตตามหัวใจหรือไม่ และเราได้ลองทำแบบฝึกหัดเล็ก ๆ ที่จะช่วยให้เราเจอสิ่งที่ทำให้หัวใจเบิกบาน อยากฝากประโยคสั้น ๆ ไว้ให้คุณครับ ว่าการรู้จักตัวตนไม่ใช่การสร้างใครใหม่ แต่คือการกลับมาหาตัวเราที่อยู่ตรงนี้เสมอ ถ้าวันนี้คุณได้แรงบันดาลใจเล็ก ๆ กลับไป อย่าลืมกดติดตามเต่าน้อยคอยตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้เป็นเพื่อนข้างกันต่อไป และในตอนหน้า EP 3 เราจะชวนคุณก้าวข้ามสิ่งที่คอยขวางทางหัวใจ นั่นคือความกลัว ว่าจริง ๆ แล้วความกลัวไม่ใช่ศัตรู แต่มันอาจเป็นครูที่พาเราเติบโตไปอีกขั้น แล้วเจอกันใหม่ใน EP 3 นะครับ เพราะโลกมันยาก แต่ถ้าเรามีกันและกัน ทุกอย่างก็เบาลงเสมอ